يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد ท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย เรื่องของความถ่อมตน เรื่องของการนอบน้อม เป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสิ่งที่อิสลามนั้นเรียกร้อง ท่านั้นเราจะพบว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นคนที่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ เป็นคนที่ยากจน เป็นเด็กกำพร้า สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละเป็นองค์ประกอบ ที่ทำให้คนคนหนึ่งนั้นจะไม่เกิดการหยิ่งยโส จะไม่ลำพองจะไม่คิดว่าตัวเองเหนือกับคนอื่น คนที่เป็นคนจนคนที่เป็นเด็กกำพร้า ย่อมมักจะไม่เป็นคนที่ลำพอง มักจะไม่เป็นคนที่หยิ่งยโสเพราะไม่มีอะไรที่จะเป็นองค์ประกอบหรือเป็นสาเหตุ ให้เขานั้นยโสโอหัง แต่คนที่เป็นคนรวย คนที่มีทรัพย์สิน คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ คนที่มีอำนาจมักจะเป็นคนที่ ยโสโอหังเป็นคนที่หยิ่งพยอง นั้นเราจะสังเกตในอดีตที่ผ่านมาแม้กระทั่งในปัจจุบัน โดยเฉพาะกับคนที่ไม่มีศาสนาคนที่อีมานอ่อนเนี่ย หากมีทรัพย์สินมากกว่าคนอื่น หากมีอำนาจมากกว่าคนอื่น หากมีความรู้มากกว่าคนอื่น หากมีสิ่งนั้นสิ่งนี้มากกว่าคนอื่นก็มักจะเป็นคนที่ตะกับบุร พี่น้องหลายครับ ตะกับบุรหรืออิสติกบาร์ มีนามหนึ่งของอัลลอฮฺตะอาลาที่ชื่อว่าหรือนามว่าอัลมุตะกับบิร ฮุวัลลอฮุลลซีลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลมะลิกุลกุดดูสุสสลามุลมุมินุลมุฮัยมินอัลอาซีซุลญับบารุลมุตะกับบิร อัลมุตะกับบิรคืออะไรครับผู้ทรงยิ่งใหญ่ตะกับบุร ใครที่ไปเอาลักษณะของอัลลอฮฺตะอาลามาหรือซิฟะห์ของอัลลอฮฺตะอาลามานั้น เขากำลังก้าวเข้าสู่ความหายนะ อัลมุตะกับบิรตะกับบุร เป็นนามของอัลลอฮ์คืออัลมุตะกับบิรตะกับบุรอิสติกบาร อิสติกบารนี่คนที่หยิ่งผยอง ฉะนั้นอิบลิสจึงเป็นชาวนรกโดยการสาเหตุที่มันอะไรครับอาบาวัสตักบารวะกานะมินันกาฟิรีน อาบาปฏิเสธที่จะสุญูดต่อนบีอาดัม วัสตักบารหยิ่งผยองยะโส มันคิดว่ามันดีกว่านบีอาดัม มันจึงเป็นหนึ่งในหมู่ผู้ที่ปฏิเสธ พี่น้องหลายครับขอให้เราเป็นคนที่นอบน้อมยอมจำนน รับความจริงรับสัจธรรม เพราะคนที่สัจธรรมมาแล้ว สัจธรรมมาอยู่ข้างหน้าแล้วรู้ความจริงความถูกต้องแล้วไม่รับ ก็เป็นคนที่ตะกับบร อิสติกบาร อัลลอฮฺตะอาลานี่พูดถึงพวกกุฟฟาร์กุเรช ผู้ปฏิเสธศรัทธาจากพวกกุเรช เขาสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแข็งขัน อัลลอฮฺวะอักซามุบิลลาฮิญะฮดะอัยมานิฮิม อักซัมกอซัม พวกเขาสาบานต่ออัลลอฮฺอย่างแข็งขันว่า หากมีผู้ตักเตือนมายังหมู่ของพวกเขา นะซีรมีผู้ตักเตือนมานี่เขาจะศรัทธาเขาจะอยู่ในทางนำยิ่งกว่ายะฮูดีนัสรอนี ยิ่งกว่าอะห์ลุลกิตาบ ถ้ามีคนเตือนมายังพวกเขามีรอซูลมา เขาจะอยู่ในทางนำมากกว่ายะฮูดีนัสรอนีอะห์ลุลกิตาบ อัลลอฮ์ให้เล่าให้ฟัง ฟะลัมมาจาอะฮุมนะซีรุมาซาดะฮุมอิลลานุฟูรอ อัลลอฮ์บอกครั้นเมื่อผู้ตักเตือนมาจริงๆนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นนะซีรอนวะบะชีรอนเป็นผู้ตักเตือนเป็นคนแจ้งข่าวดี ครั้นเมื่อนะซีรท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาจริงๆเนี่ย เขาไม่ได้เพิ่มอะไรหรือไม่ได้เพิ่มอะไรให้กับพวกเขานอกจากการเตลิดหนี ตอนแรกนะ สาบานนะ เขาว่าก็ซ้ำนี่ยืนยันคำพูดแบบสุดยอดไม่ใช่พูดธรรมดาไม่ใช่สัญญาธรรมดาแต่อักซัมวะอักซัมุบิลลาฮิญะฮดะอัยมานิฮิมสัญญาต่ออัลลอฮ์ สาบานต่ออัลลอฮ์อย่างแข็งขัน ครั้นเมื่อนะซีรผู้เตือนมาจริงๆนี่เป็นไงครับ เขาหนีเขาไม่เอาทำไมอ่ะเพราะมันมีความหยิ่งยะโสอยู่ เพราะมันมีความตะกับบดในหัวใจมุฮัมมัดไม่เอา มุฮัมมัดนี่เป็นบ้ามุฮัมมัดนี่นักไสยศาสตร์ไม่เอาเพราะอะไรความหยิ่งยโสในใจของเขา เราจึงบอก สองอย่างต่อจากอายะนี้แหละสองอย่างที่เขาไม่เอาเนี่ยอิสติกบารอนฟิลอัรฎิวะมักรอสซัย อิสติกบารอนฟิลอัรฎิหยิ่งยโสในหน้าแผ่นดินวะมักรอสซัย และมีแผนชั่วอยู่ แผนชั่ว ทำไมแผนชั่ว หนึ่งยะโสในหน้าแผ่นดินไม่รับฟังใคร คิดว่าตัวเองแน่ตัวเองแจ๋ว และก็หลอกคนอื่น ที่สาบานที่สัญญาเนี่ย ถ้าหากว่ามาจริงๆเนี่ยจะศรัทธาจะเชื่อแต่เวลามาจริงไม่ เป็นแผนเป็นการหลอกโอ้ยว่าตัวเองเนี่ยโอ้โหเป็นคนเคร่งครัดเป็นคนจริงจังเป็นคนว่าถ้าความจริงมาเนี่ยฉันจะเอาแต่พอมาจริงๆไม่เอาหลอกให้คนอื่นตาม ว่าเอ้ยเนี่ยโอ้โหอยู่ในร่องในรอยนะเคร่งครัดนะจริงจังนะ หลอกคนอื่นตัวเองไม่เอาพอลาจริงมาแล้วจริงๆสัจธรรมมาแล้วไม่เอา พี่น้องหลายครับอย่าเป็นคนที่มีลักษณะอย่างนี้อย่าเป็นคนที่มีลักษณะหรือซีฟาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้เล่าไว้ในกุรอานโดยเฉพาะพวกกุฟฟาร์กุเรชอิสติกบารอนฟิลอัรฎิวะมักรอสซัย เขายิงพยองในหน้าแผ่นดินและเขาวางแผนชั่วและแผนชั่วนี้ไม่ไปหาใครครับอัลลอฮ์บอกกลับมาหาตัวเองวะลายะฮีกุลมักรุสซัยอิลลาบิอะฮลี แผนชั่วนี่อันมักรุสซัยแผนชั่วกลอุบายที่ชั่วร้ายนี่มันไม่ไปหาใครมันกลับไปหาตัวเองใครวางแผนชั่วจะแผนขนาดไหน แผนการของอัลลอฮ์เหนือกว่า แผนการของอัลลอฮ์เหนือกว่าพวกนี้วางแผนยังไงวางแผนชั่วยังไงแผนการของอัลลอฮ์เหนือกว่าไม่มีใครที่สามารถจะต่อกรกับอัลลอฮ์ได้ใครคิดยังไงใครวางแผนชั่วยังไงอัลลอฮ์ตะอาลาให้กลับไป ใครต้องการใส่ร้ายท่านนบียังไงดูหมิ่นนบียังไงกลับไปหาตัวของเขาอิสลามไม่มีต่ำครับ ใครจะมาเล่นงานอิสลามเท่าไหร่จะมาดูหมิ่นเท่าไหร่จะมาดูถูกนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่าไหร่จะดูหมิ่นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่าไหร่อดีตผ่านมาแล้วปัจจุบันยังทำตามยังดูหมิ่นนบี ยังดูถูกนบีนบีของเราก็ไม่ได้อะไรครับ ไม่ได้ลดเกียรติไม่ได้เสียหายแต่ประการใดยิ่งไปกว่านั้นมีคนมาศึกษาอิสลามมากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นมีคนที่จะปกป้องท่านนบีมากขึ้น เราเป็นอุมมะของท่านนบีจะไม่น้อยหน้ากับประชาชาติหรือคนช่วยเหลือนบีอีซา อุมมะห์ของท่านนบีอุมมะห์มุฮัมมัดียะห์ประชาชาติสุดท้าย แต่เข้าสวรรค์ก่อนประชาชาติอื่นนบีท่านสุดท้ายซุบฮานัลลอฮ์เข้าสวรรค์ก่อนนบีคนอื่น มาทีหลังครับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคอตะมุนนบียีนนบีท่านสุดท้ายอุมมะห์นี้เป็นอุมมะห์สุดท้ายแต่เป็นนบีท่านแรกและเป็นอุมมะห์แรกที่จะเข้าสวรรค์ของอัลเลาะห์ตะอาลาก่อนนบีคนอื่นและอุมมะห์อื่น นึกสิครับว่านี่คือความโปรดปรานความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาที่ให้กับอุมมะห์นี้ให้กับประชาชาตินี้ พี่น้องหลายครับ การหยิ่งยโสในหน้าแผ่นดินเนี่ย หรือการไม่ยอมรับความจริงเนี่ยมันทำให้คนนั้นเนี่ยไม่สามารถประสบความสำเร็จ และจะทำให้คนคนนั้นนี่ก็ดูว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น พี่น้องครับคนที่มองว่าตัวเองเหนือคนอื่นนะให้รู้ไว้เถิดว่าคนอื่นเขามองเขาเนี่ยต่ำคนที่คิดว่าตัวเองเหนือคนอื่นน่ะขอให้รู้ว่าในสายตาของคนทั่วไปเนี่ยคนเนี่ยต่ำไม่มีคุณค่าครับเพราะคนที่คิดว่าตัวเองเหนือคนอื่นข่มคนอื่นแจ๋วกว่าคนอื่นเนี่ยคนอื่นเขาก็มองว่าไอ้นี่ไม่ได้เรื่อง ไอ้คนนี้ไม่มีคุณค่า แต่คนที่ถ้าสูงความรู้เยอะ ฐานะสูงเกียรติศักดิ์สูงตระกูลดีแต่ถ่อมตน มีความรู้มากก็ไม่ได้ยิงพยองมีทรัพย์สินเงินทองมากก็ไม่ได้ยิงพยองมีตระกูลที่ดีมีศักดิ์ศรีอะไรต่างๆก็ไม่ได้ยิงพยองคนเนี่ยเขาจะยก คนเขาจะยกเพราะอะไรครับตัวเองเนี่ยทำให้ต่ำ ไม่ใช่ให้ต่ำต้อยครับแต่ไม่ให้เหนือผู้คนแล้วอัลลอฮ์ก็จะยกแล้วผู้คนก็จะยก ใครที่อัลลอฮ์ยกให้สูงก็ไม่มีใครจะกดให้ต่ำได้ใครที่อัลลอฮ์จะกดให้ต่ำก็ไม่มีใครให้สูงได้อัลมุอิซอัลมุซิลอัลลอฮ์ทรงยกให้สูงอัลลอฮ์ทรงให้เกียรติอัลมุซิลอัลลอฮ์ทำให้ต่ำมาลามานิอะลิมาอาตัยตะวะลามุอติยะลิมามานะตะอัลลอฮ์ให้ไม่มีใครห้ามได้ ถ้าอัลลอฮ์ห้ามไม่มีใครให้ได้ ฉะนั้นพี่น้องหลายครับขอให้เรานั้นเป็นผู้ที่ถ่อมตน ขอให้เรานั้นเป็นผู้ที่เรียนรู้จากใครก็ตามที่อยู่ในหลักการที่เอาความรู้ถูกต้องมาบอกกับเรา ท่านอัลฟุฎอยอิบนุอัยยาดรอฮิมะฮุลลอฮ์อุลามะใหญ่ อาเลมใหญ่ อาเลมนักคนทั่วไปนี่ถ้าพูดถึงอัลฟุฎอยอิบนุอัยยาดรอฮิมะฮุลลอฮ์นี่รู้จัก แต่ เขาเรียนรู้จากเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง เรียนรู้เรื่องอะไรอัศบร ทำไมอัศบรอัลกิตาบวัสซุนนะห์นี่ตัวบทหลักฐานมากมายครับ แต่เขาได้ประสบการณ์ได้ความรู้ได้เรียนรู้บทเรียนจากเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งและคำสอนของเขาเนี่ยเป็นคำสอนที่ลึกซึ้ง หลังจากที่มีประสบการณ์อันนี้ เขาบอกว่าตะอัลลัมตุศอบรมินซอบีนซอกีริน อัลฟุฎอยอิบนุอัยยาดบอกว่าฉันเรียนรู้เรื่องความอดทนจากเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง อุลามะครับ แต่ชีวิตของเขาสายตาของเขาเนี่ย อะไรที่จะเป็นบทเรียนกับเขาได้นี่เขาเอามาเป็นบทเรียนเขาเรียนจากใคร มินซอบีอินซอกีรินจากเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง เขาบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยฉันเดินไปละหมาดมัสยิด แม่นี่ก็เสียงดังแม่นี่ก็ตีลูกเป็นลูกชายตัวเล็กๆลูกนี่ก็เสียงดังแม่ก็ตี ลูกนี่ก็เลยจะวิ่งอะไรครับวิ่งหนีไปที่ประตู วิ่งหนีไป แม่ก็ปิดประตูเลยไม่ให้ออก เสร็จแล้วเป็นไงครับแน่นอนครับเด็ก แม่ปิดประตูไม่ให้ออก ก็ร้องไห้ตรงธรณีประตูก็ร้องไห้แล้วก็นอนไปเลย ท่านฟุดอยนิยาตก็บอกว่าฉันก็ไปละหมาดแล้วฉันก็กลับมาฉันก็มองไป ก็เห็นว่าเด็กเนี่ยมันก็นอน เด็กคนนี้นอนเนี่ยเพื่อหวังว่าแม่นั้นจะใจอ่อนและเปิดประตูให้ สุดท้ายครับคนเป็นแม่เนี่ย ได้ยินเสียงร้องของลูกไม่ได้หรอก คนเป็นแม่เนี่ยเห็นน้ำตาลูกไม่ได้หรอก คนเป็นพ่อนะหัวใจเนี่ยไม่เหมือนกับแม่ครับ แม่เนี่ยบางทีอะไรไม่ถูกก็ยอมให้อันนี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องยอมนะ ความเป็นผู้หญิงความเป็นแม่เนี่ยบางทีอะไรผิดอะไรไม่สมควรบางทีแม่ก็ซื้อให้แม่ก็จัดการให้แต่พ่อไม่ยอม นี่ความเป็นแม่ลูกร้อง หวังว่าเดี๋ยวแม่ก็สงสารเดี๋ยวแม่ก็เปิดประตู ท่านฟุดอยนุยาตละหมาดแล้วก็กลับมาบอกว่าเห็นเด็กเนี่ยนอนอยู่ที่ประตูเขาบอกฉันเนี่ยน้ำตาไหล เขาของฉันเนี่ยเปียกด้วยกับน้ำตา เขาบอกว่าถ้าหากบ่าวเนี่ยอดทนซอบัรต่อประตูของอัลลอฮ์ละฟะตะฮัลลอฮุละ หากว่าบ่าวอดทนต่อประตูของอัลลอฮ์แล้วเนี่ยไม่ช้าอัลลอฮ์ก็จะเปิดประตูให้ ท่านฟุดอยเนยาตเอาบทเรียนจากเด็กคนนี้ที่เขาอดทนกับแม่ของเขาเขาร้องเขานอนตรงนั้นเลย สุดท้ายแม่ก็ต้องยอมเปิดให้ ท่านฟุดอยบอกว่าถ้าบ่าวอดทนกับประตูของอัลลอฮ์เดี๋ยวอัลลอฮ์ก็เปิดประตูให้ขอดุอาวิงวอนต่ออัลลอฮ์สิ อัลลอฮ์ทดสอบในเรื่องของชีวิตในเรื่องของทรัพย์สิน ขอดุอาต่ออัลลอฮ์สิไม่ช้าหรอกอัลลอฮ์ก็เปิดประตูให้ อัลลอฮ์ทดสอบเรื่องครอบครัวอัลลอฮ์ทดสอบเรื่องลูกอัลลอฮ์ทดสอบเรื่องสามีเรื่องภรรยาเรื่องครอบครัวเรื่องการทำงานเรื่องทรัพย์สินขอดุอาต่ออัลลอฮ์ครับไม่นานอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะเปิดประตูสิ่งนั้นให้เมื่อเราขอต่ออัลลอฮ์วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์อดทนต่อการขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอสิครับ วิงวอนต่ออัลลอฮ์ ไม่ช้าหรอกเดี๋ยวอัลลอฮ์ก็เปิดประตูให้อินชาอัลลอฮ์อย่าได้ริสกีที่ฮาลาลยังทำงานไม่ถูกต้องอยู่กับริสกีที่ฮารอมอยู่กับสิ่งที่เป็นดอกเบี้ยสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ถูกต้องกับศาสนาขอต่ออัลลอฮ์ว่ายาอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ให้ประทานริสกีที่ฮาลาลให้กับฉันขอต่ออัลลอฮ์แล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงชีวิตในไม่ช้าครับอัลลอฮ์จะเปิดประตูอันนี้ให้กับเขา อัลลอฮ์ทดสอบเรื่องทรัพย์สินอาจจะลำบากพยายามทำมาหากินขอให้ได้ริสกีที่ฮาลาลไม่ช้าหรอกครับอัลลอฮ์ก็จะให้ริสกีเพิ่มพูนริสกีให้กับเขาและสิ่งอื่นๆที่จะตามมา นี่คือการเรียนรู้ การได้ข้อคิดจากเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่ท่านฟุฎอยล อิบนุอายาตเอามาคิดร้องไห้แล้วก็สอนผู้คนต่อ พี่น้องหลายครับ การ สวมเสื้อผ้าที่ดีการใส่รองเท้าที่ดีสวยงามไม่ใช่การตะกับบรครับ จะใส่เสื้อผ้าที่ดีชุดที่ดีรองเท้าที่ดีหมวกที่ดีที่สวยไม่ตะกับบรครับ ไม่ได้เป็นการหยิ่งยโส เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้คำตอบนี้ว่ามันไม่ใช่การหยิ่งยโสนะการใส่เสื้อผ้าที่ดีรองเท้าที่ดีแต่ตะกับบรนะอัลกิบรุบะตอรุลฮักวะกัมตุนนาส ความยโสคืออะไรครับบะตอรุลฮักคือการไม่รับความจริง วะกัมตุนนาสและการดูถูกผู้คนเนี่ยตะกับบร ส่วนใครมีเสื้อผ้าอยากจะใส่เสื้อผ้าที่สวยที่ดีรองเท้าที่ดีไม่ได้โอ้อวดใคร ไม่เป็นไรครับอัลลอฮ์ให้ริสกีมาซื้อเท่าที่มีความสามารถใส่เท่าที่มีความสามารถไม่เป็นการฟุ่มเฟือยไม่เกินความสามารถไม่ตามไปสู่การมุบัดเดฟุ่มเฟือยไม่เป็นไรครับ แต่อย่ามีเจตนาที่จะโชว์โอ้อวดหรือว่าตัวเองเนี่ยดีกว่าคนอื่นหรือเหนือกว่าคนอื่น การมีตะกับบรในหัวใจเนี่ยมันเป็นสาเหตุทำให้ไม่ได้เข้าสวรรค์ วะลอยาซุบิลละห์ ตะกับบรและไม่ใช่ตะกับบรก้อนใหญ่นะครับเพียงผงธุลีอยู่ในหัวใจของเขานี่นบีบอกไม่ได้เข้าสวรรค์ ลายะดะคุลุนญันนะตะมันกานะฟีกอลบิฮิมิสกอลุดะรอตินมินกิบรนบีว่าเขาจะไม่ได้เข้าสวรรค์ คนที่ในหัวใจของเขามีตะกับบรยิงยะโสแม้เพียงธุลีไม่ได้เข้าสวรรค์ครับ ไม่ได้หมายความไม่ได้เข้าสวรรค์เลยนะครับไม่ได้เข้าสวรรค์กับคนกลุ่มแรกๆเข้าช้า ตราบใดที่ไม่ได้เป็นมุชริกเป็นกาเฟรตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ปฏิเสธอัลลอฮ์นี่ได้เข้าสวรรค์แต่จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่การงานมีหนี้สินมีอะไรต่างๆที่จะต้องชำระต้องเคลียร์อะไรต่างๆคดีอะไรต่างๆนะบาปอะไรต่างๆว่าไป นั่นนี่เป็นการโทษการคาดโทษที่รุนแรงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าใครที่มีในหัวใจของเขามีตะกับบรยิงยะโสแม้เพียงอะไรครับธุลีนี่ น้อยมากครับ มีอยู่นะตะกับบรในหัวใจของเขานะเขาจะไม่ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการคาดโทษที่รุนแรงพี่น้องหลายครับขอให้หัวใจของเรานั้นเป็นหัวใจที่นอบน้อมยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหัวใจของเราและการกระทำของเรานั้นนอบน้อมต่ออัลลอฮฺตะอาลาและก็บ่าวของพระองค์ ใครที่นอบน้อมต่อผู้คน ผู้คนก็จะยกเขาให้สูงทั้งที่เขาก็สูงอยู่แล้วนะครับแต่อัลลอฮฺตะอาลาจะให้ผู้คนเนี่ยมองเขาว่าเป็นคนที่สูงเมื่อเขานั้นนอบน้อมยอมจำนนไม่ปฏิเสธความจริงยอมรับความจริงไม่ดูถูกผู้คน พี่น้องหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เล่าถึงสภาพของคนที่เขารู้ความจริง เขารู้อัลฮักรู้สัจธรรมความจริงนี่เขาน้ำตาไหล และเขารับความจริงนั้นเขาไม่ปฏิเสธ พี่น้องสังเกตไหม พี่น้องสังเกตไหมคนที่ไม่ใช่มุสลิมศาสนาพุทธศาสนาคริสตศาสนาอะไรที่เข้ารับอิสลามเนี่ยพอแล้วกล่าวชาฮาดะห์นี่เขามักจะร้องไห้ เพราะอะไรครับเพราะชีวิตของเขานี่20 ปี30 ปี40 ปีบางคนมากกว่านี้เนี่ยเขาสุญูดต่อพระเจ้าที่ไม่แท้จริง วันหนึ่งเขาก้มสุญูดเขากราบต่อพระเจ้าที่จอมปลอมในวันหนึ่งหลายสิบรอบ แต่มุสลิมจะไม่กราบใครจะไม่สุญูดใครนอกจากพระเจ้าที่แท้จริงและวันหนึ่งหลายสิบรอบบางคนเป็นร้อยร้อยรอบ หน้าผากของเราศีรษะของเราสูงที่สุดในร่างกายเราไม่ยอมก้มให้ใคร อย่าว่าแต่สุญูดรุกัวเราก็ทำไม่ได้ อื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ใหญ่ขนาดไหนในหน้าแผ่นดินนี้เนี่ยเราก็รุกัวโค้งให้ไม่ได้ไม่ต้องพูดสุญูด นั่นนี่คืออะไรครับคือการที่เขาได้ซึ้งว่านี่คืออิสลามนี่คือความถูกต้อง คนอยู่กับบาตินอยู่กับความผิดอยู่กับความไร้สาระอยู่กับความสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ย เขาผ่านมาเยอะ และเขาเสียดายชีวิตของเขาเวลาที่ผ่านไป20 ปี30 ปี40 ปี ขณะเดียวกันคนที่เป็นมุสลิมต้องกลับมาคิดว่าอยู่ในอิสลามมาแล้วเนี่ย20 ปี30 ปีเนี่ยให้อะไรกับอิสลาม ให้อะไรกับอิสลามได้อะไรจากอิสลามแล้วเราให้อะไรกับอิสลาม เราญิฮาดเราเสียสละไปในหนทางของอัลลอฮ์หรือไม่ หรือเพียงแค่เป็นมุสลิมตามสายสะดือเป็นมุสลิมในบัตรประชาชนในทะเบียนบ้านในใบเกิดเท่านั้น นี่ต้องกลับมาคิดทุกคนต้องกลับมาคิดทำไมคนที่เขารับอิสลามเขาร้องไห้เพราะเขาเห็นความจริง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเล่าถึงพวกนาซอรอคนที่ไม่ยะโสคนที่ไม่หยิ่งพยองคนที่เขาเห็นความจริงเห็นนบีมุฮัมมัดมาอ่านกุรอานมาเขารู้ว่านี่คือความจริงน้ำตาเขาไหล อัลลอฮฺบอกว่าอิซาซะมิอูมาอุนซิลอิลัรรอซูลตะรออายุนะฮุมตะฟีดุมินัดดัมอิมิมมาอารฟูมินัลฮัก อัลลอฮฺบอกว่าเมื่อพวกเขาได้ยิน สิ่งที่ถูกประทานลงมารอซูลให้กับรอซูลกุรอานถูกประทานลงมา ตะรออายุนะฮุมตะฟีดุมินัดดัมอิเจ้าจะเห็นว่าเขาน้ำตาไหล ตาของเขาเนี่ยมีน้ำตา ทำไมครับมิมมาอารอฟูมินัลฮักเนื่องจากเขารู้สัจธรรมความจริงรู้ว่านบีมุฮัมมัดเป็นนบีจริงรู้ว่าสิ่งที่ถูกประทานลงมาเป็นอัลกุรอานเป็นความจริงเขาได้ความจริงแล้วเขาอยู่ในนอซอรอเขาเป็นคริสต์แต่เมื่ออิสลามมา นบีมุฮัมมัดมาอิสลามมาอัลกุรอานมาเขาน้อมรับเพราะอะไรครับเขาไม่หยิ่งยะโส จะมีกลุ่มที่หยิ่งยโสไม่ยอมรับมีเพราะนบีมุฮัมมัดไม่ได้มาจากสายของพวกเขาไม่ได้มาจากบานีอิสราเอลไม่ได้มาจากชาวยิวชาวคริสต์เขาไม่รับกลุ่มหนึ่งมีแต่กลุ่มหนึ่งที่ไม่ยะโสและรู้ในคัมภีร์และในคัมภีร์เตารอในคัมภีร์อินญีลบอกถึงลักษณะของท่านนบีมุฮัมมัดเขาศรัทธาว่านี่ใช่นี่คือของจริงเขาจึงศรัทธาและเขาร้องไห้พี่น้องหลายครับพวกเราอยู่กับสัจธรรมอยู่กับความจริง ขอให้เรายึดมั่นกับสัจธรรมความจริงที่เราอยู่ ขอให้เราดำเนินชีวิตของเราไปด้วยความเข้มงวดด้วยความเคร่งครัดกับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นผู้ที่ช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเต็มที่ชีวิตนี้อยู่กันไม่กี่ปี ขอให้เราใช้ชีวิตในดุนยาอย่างคุ้มค่าขอให้เรานั้นสละชีวิตของเราทรัพย์สินของเราสิ่งต่างๆเวลาของเราที่อัลลอฮ์ให้มาไปในหนทางของอัลลอฮ์ตะอาลาแล้วแลกสวรรค์ของอัลลอฮ์มันคุ้มค่าที่สุดใช้เวลา40ปี50ปี60ปีไปในหนทางของอัลลอฮ์ตะอาลาแล้วได้ญันนะห์ได้สวรรค์มันคุ้มค่าสุดๆอินนัลลอฮะอัชตะรอมินัลมุอ์มินีนะอันฟุซะฮุมวะอัมวาละฮุมบิอันนะละฮุมุลญันนะห์ขออันเดียวขอสวรรค์อัลลอฮ์ซื้อจากบรรดาผู้ศรัทธาทำไมอัลลอฮ์ซื้อทำไม ชีวิตของเราของใครทรัพย์สินของเราของใครเวลาของเราของใครที่เรามีบ้านมีรถมีภรรยามีลูกของใครถ้าไม่ใช่ของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ซื้ออิชตารอ ซื้อจากผู้ศรัทธาอีกทีหนึ่งทั้งที่เป็นของใครเป็นของอัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์ซื้อจากเรา ซื้ออะไรครับ ซื้อชีวิตของเขาตัวของเขาและก็ทรัพย์สินของเขาให้พวกเขาได้อะไรครับอันญันนะให้พวกเขาได้สวรรค์ขอเราขายครับขายชีวิตของเราขายทรัพย์สินของเราขายสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ให้มานี่แหละกับอัลลอฮ์ตะอาลาแล้วก็ไปเอาของอัลลอฮ์อีกทีหนึ่งคือสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้เรานั้นเป็นชาวสวรรค์นัสอัลลอฮ์ อายะญะอะลานะมินอะฮลินญันนะห์ขอให้เรานั้นได้เป็นชาวสวรรค์ขอให้เรานั้นได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้เรานั้นได้เห็นพระพักตร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้เราเป็นผู้หยิ่งพยองอย่าให้เราเป็นผู้หยิ่งยะโสในหน้าแผ่นดินนี้ให้เราเป็นผู้นอบน้อมต่ออัลลอฮ์ตะอาลาต่อมนุษย์ด้วยกันแล้วอินชาอัลลอฮ์ครับเราจะได้รับความสำเร็จทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลี วะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.